พี่ๆทุกคน ต่อแตกรัง แต่ไฟตรงนี้ยังอยู่ แต่ไฟเล็กๆอย่างนี้ มันบ่เท่าไหร่ ถ้าไฟจ้าแบบนี้เราแย่ นะ ตอนนี้ทุกคนบนหลังคาเงียบกิ๊บ หลบนะ แม้แต่พี่นัทก็หลบมันอยู่นะ อย่าส่งเสียงนะ ข้างบนไม่มีสัญญาณคุยและไม่มีสัญญาณพูดกันเลยนะ เงียบ ทุกคน รอให้มัน สงบก่อน มันได้ยินเสียงสังกะสีไหม มันถอยสังกะสีเป๊กปักเป๊กปักอยู่นะพี่ นะ คนที่เอาต่อลง ก็หลบนะ นอนราบไปกับพื้น นะ แล้วก็บอกให้หลบให้หลบนะเขาก็บอกให้หลบให้หลบกันเนาะ แม่ แล้วก็ความโชคร้ายจริงๆ วันนี้เป็นคืนเดือนหงาย เอ้ย ตอนนี้คอยอยู่ตรงคอกเป็ดเด้อพี่ๆเด้อ หลบมันอยู่ นะ บนหลังคาก็ กำลังหมอบนะ พอจันที่พูดแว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 ดอยู่นะ เงียบกิ๊บนะ เงียบกิ๊บ เนาะ แล้วก็หัวหน้าในพานก็บอกว่า หลบก่อน ค่อยอุดปล่องมันทีละปล่องอีกใหม่ ไล่มันเข้ารังให้หมด นั่น พอจันบอกว่ามันออกมาตรงห้องน้ำ นะ มันเข้าห้องน้ำ ไฟห้องน้ำเห็นไหม FC เปิดอยู่พ่อจันบอกมันเข้าห้องน้ำ นะ โอเคโอเค เดี๋ยวไปปิดให้อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวไปปิดให้ โอ้ยตอนนี้เราต้องโอ้ย พี่นัทต้องเสียงเข้าบ้านไปปิดไฟห้องน้ำก่อนเด้อพี่ลืม ไทยอุดรเปิดไว้ไหมไม่รู้อะ โอ้โอ้โอ้มันอยู่ตรงหนูเนี่ยเอ้ย มันอยู่ตรงหนูตัวนึงเนี่ยพ่อ เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิโอ้มันไล่หลังหนูเนี่ย
แตกเลย
มันแตกหลังนี่ มันอยู่ข้างหลังหนูเนี่ยเออ อย่าปากสิมัน มาอยู่ข้างหลังหนูตัวนึงนี่ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวหนูปิดก่อนมัน พ่อมันอยู่ในห้องน้ำเป็นฝูงเลยอะ แล้วหนูจะมันอยู่ในนี้เป็นฝูงเลยอะ ดับแล้วดับ ดับแล้วดับแล้วเดี๋ยวจะไปดับในห้องด้วย โอ้ เดี๋ยว โอ้ยคอยอยู่ในห้องกันเนี่ย พอ สิ อยู่ในห้องน้ำเป็นฝูงเลยตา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 ย เก๊มานี่เร็ว นี่ แตก ทางแตก